สวัสดีครับ ผมพัฒนานะครับผมจากเพจที่ดินปราจีนบุรี แล้วก็ช่อง YouTube ที่ดินปราจีนบุรีนะครับ ครับวันนี้นะผมก็เช่นเคยเลยนะครับ พาลูกค้ามารีวิว มาชมพื้นที่แปลงที่จะขายกัน ที่ดินเรานะผมเป็นพื้นที่ในเขตของตำบลย่านรีนะครับอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี ที่ดินมีเนื้อที่ หก ไร่กับอีก สี่สิบ ตารางวานะครับ เป็นพื้นที่นาทั้งแปลงเลยนะครับผมก็เดี๋ยวผมให้ลูกค้ารับชมภาพมุมสูงกันก่อนนะครับ ครับเชิญรับชมครับ ครับ ก็มาชมนะครับผมพื้นที่แปลงที่จะขายกันเลยนะครับ พื้นที่อยู่ในแปลงนี้นะผม เป็นพื้นที่นานะครับ เป็นพื้นที่นาเนื้อที่หกไร่กับอีกสี่สิบตารางวานะครับ ก็เป็นพื้นที่ในเขตของตำบลย่านรีนะครับผมอำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ที่ดินแปลงนี้นะผมก็ ด้านหน้าจะติดถนนนะครับ เป็นถนนลูกรังอยู่นะครับ ถนนกว้างอยู่ราวๆประมาณสัก ประมาณสัก ห้าหก เมตรนะครับผม แต่ว่าพื้นที่รถ ถนนที่สามารถวิ่งได้ก็น่าจะอยู่ราวๆประมาณสี่เมตรนะครับ แต่ก็จะมีด้านข้างนะครับผมที่เป็นป่าหญ้า รวมๆรวมๆถนนเส้นนี้ก็ได้กว้างประมาณสักหกเมตรนะครับ รถก็อาจ อาจจะ ถ้ารถใหญ่ก็สวนทางกันไม่ได้นะครับนะเป็นพื้น เป็นตรงนี้เป็นพื้นที่ทำเกษตรทั้งหมดเลยนะครับ เป็นโซนทำเกษตร เป็นโซนทำที่นานะครับ เป็นโซนทำเกษตรทำนาทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็พื้นที่ของเรานะผมก็จะเข้ามาจาก ตรงนี้เป็นหมู่บ้านนะครับ ผมเป็นหมู่บ้าน ที่ดินห่าง หมู่บ้านนะครับ ห่างหมู่บ้านอยู่ราวๆประมาณสัก เจ็ดถึงแปดร้อย เมตรนะครับ ประมาณนี้นะผม เจ็ดถึงแปดร้อย เมตร แล้วก็จะหลุดถนนคอนกรีตเข้ามาอยู่ราวๆประมาณสักสี่ร้อยเมตรนะครับ น้ำประปาไฟฟ้านะครับ ก็อยู่ราวๆประมาณสัก ห้าร้อยหกร้อย เมตรนะครับ ผมประมาณนี้นะครับ ก็ด้านหน้าไม่มีไฟฟ้านะครับ ผมเพราะว่าตรงนี้เราเป็นโซนทำเกษตรทั้งหมดเลยนะครับ พื้นที่นะครับด้านหน้านะครับ หน้ากว้างติดถนนอยู่ราวๆประมาณสักเก้าสิบกว่าเมตรเลยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ของเราที่จะขายนะครับ ด้านหน้าก็มีป่าหญ้ารกหน่อยนะครับ ก็เลยมองไม่เห็นนะครับเดี๋ยวผม ยกกล้องขึ้นมาให้ดูนะครับ นี่นะครับผม แปลงที่จะขายนะครับ ที่ดินเนื้อที่หกไร่สี่สิบตารางวานะครับ ก็เป็นแปลงทำเกษตร เป็นแปลงทำนานะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็เหมาะทำบ้านสวนได้นะครับผมเป็นบ้านสวนทำโคกหนองนาทำเกษตรนะครับ ก็ตรงนี้นะครับผมด้านหน้าเรานะครับ ด้านหน้าพื้นที่ด้านหน้าแปลงเรานะครับ ที่จะขาย พื้นที่หลักเขตหลักหมุดนะครับผม หมุดน่าจะไม่เห็นแล้วนะครับ แปลงนี้นะครับ แต่ก็ พื้นที่นาก็ อย่างที่ผมเคยแจ้ง ในคลิปก่อนๆหน้านี้นะครับผมพื้นที่นาเราก็ ดูจาก คันนานะครับตัวนี้เป็นคันนานะฝั่งด้านขวามือเรานะครับ ก็คือก็คือ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ซ้ายมือลืมแจ้งนะครับ ผมซ้ายมือหันหน้าเข้าที่ก็อยู่ตรงต้นคลิปอยู่ตรงรถที่ผมจอดอยู่นะครับ ตรงหน้าหน้าผมพื้นที่เรานะครับ หน้ากว้างอยู่ราวๆประมาณสักเก้าสิบกว่าเมตรนะครับแปลงนี้นะครับ ด้านหน้าก็มีต้นสะเดานะครับ ตรงนี้ต้นสะเดาอยู่ ประมาณสี่ต้นนะครับ เราก็ลึกเข้าไปนะผมลึกเข้าไปอยู่ราวๆประมาณสักร้อยห้าสิบเมตรนะครับ พื้นที่ก็จะมีอ่า เป็นก็ไม่ถึงกับเป็นรูปสี่เหลี่ยมพื้นผ้านะครับเป็นพื้นที่ตรงนี้มีหยักหน่อยนะครับ นี่นะครับผมแปลงที่จะขาย คันนาตรงนี้เขาก็ทำไว้ กว้างเหมือนกันนะครับรถ รถไถรถรถไถรถการเกษตรก็สามารถวิ่งเข้ามาได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ น่าจะประมาณสักห้าเมตรได้เลยนะครับ ตรง ถนนที่ผมเดินอยู่เป็นคันนาตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นไม่ใช่ถนนไม่ใช่ไม่ใช่ทางสาธารณประโยชน์นะครับ น่าจะเป็นคันนาที่ แต่ละพื้นที่แต่ละแปลงแบ่งๆไว้ให้นะครับ ไว้สำหรับเอารถเกษตรเข้ามาทำ มาไถนาไถอะไรกันในพื้นที่นะครับ เพื่อที่จะไม่ได้ลงเข้าไปในพื้นที่นาพื้นที่เกษตรนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังเราก็ถึงต้นไม้ต้นนั้นเลยนะครับต้นไม้ที่เห็นอยู่นะต้นใหญ่ๆนี่เลยนะครับ เป็นแนวเขตคันนาเลยนะครับ ก็ไล่ตามนี้มาเลยนะครับ แล้วก็จะไปถึงตรงที่รถผมจอดอยู่นะครับฝั่งด้าน ซ้ายมือหันหน้าเข้าที่ก็คือมุมนั้นเลยนะครับ แล้วก็ลูกค้าก็สามารถดูตาม รูปที่ผมนะครับผมวาดไว้นะครับ ในภาพมุมสูงที่ผมขึ้นให้ดูนะครับประกอบด้วยก็ได้นะครับผม นี่เราเพิ่งหว่านข้าวไปไม่นานนะครับ แปลงนี้ก็น่าจะทำนาได้ปีละครั้งนะครับเพราะว่าพื้นที่โซนนี้ ไม่มี คลองชลประทานนะครับ ไม่มีคลองนะครับผมที่จะ สูบน้ำเข้านานะครับ ก็ น่าจะรอน้ำฝนอย่างเดียวนะครับทำนาปีได้อย่างเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้นะผมที่ดินเราที่ดินเนื้อที่ หกไร่กับอีกสี่สิบตารางวานะครับก็มาดูราคากัน ก็แปลงนี้เราขายอยู่ที่ไร่ละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ซึ่งราคานี้ก็สามารถต่อรองพูดคุยรายละเอียดกันได้อีกนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดกันเพิ่มเติมได้นะครับผมที่เบอร์ศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า หก ห้า เก้า หก สามนะครับ แล้วก็อีกเบอร์คือศูนย์ หก สี่ เก้า สี่ หก เก้า เจ็ด แปด เก้านะครับก็เบอร์โทรผมจะแปะไว้นะครับมุม ถ้าลูกค้าดูหน้าจอนะครับจะอยู่มุมล่างด้านซ้ายมือนะครับก็จะ ติดเบอร์โทรแล้วก็ไลน์ไว้ให้นะครับเผื่อลูกค้าสนใจก็สามารถ ฟังถ้าฟังที่ผมแจ้งในคลิปไม่ทันนะครับก็สามารถดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือจะเข้าไปดูใต้คลิปนะครับผมใต้คลิปเราก็มีรายละเอียดไว้ให้ มีเบอร์โทรเบอร์โทรนะครับมี เบอร์ไลน์นะครับที่สามารถติดต่อได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับยังไงก็ฝากพิจารณาซื้อขายที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็ต้อง ลาไปก่อนนะครับวันนี้ก็กล่าวคำว่าขอบคุณครับสวัสดีครับ